จัตุรัสกรีนวิวเกาะโรยลา ก็ยังดีกว่าอีกด่านหนึ่งที่ว่าเอ้ยมันก็ไม่ดีนะก้อนหินมันเยอะมันจะพุ่งยังไงให้โดนคนละทีนี้ แต่ผมเอา add-on ที่ว่ามันพุ่งแล้วก็ มันหันหน้าหาคนนะ มันจะหันหน้าหาคนให้เราไหม เฮ้ยผมเจอรอยเท้าครับแต่ว่า นู่นอยู่นู่นนะ ประชาเฮ้ยไม่โดนเลยหนึ่งที เอ้า ผมจะพุ่งทำไมเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอเมาส์ลั่นอีกแล้วเหรอง้างไม่ได้อะ เมาส์ไม่ไหวแล้วมั้งครับทุกคน โอเค พุ่งไปไหนวะเนี่ยเรา พังไม้ก่อนจ้า ก็จะได้คนหนึ่งนี่นานเลยนะเราเฮ้ยเสาอยู่นี่ ก็ปกตินี้ ไงเธอก็พุ่งติดหินติดเสาอยู่แล้ว คุณบูบี้ผม คุณบูบี้ผม ไอ้เฉยเอาจะพังไม้ซะหน่อยพังไม่ได้แฮะ ไม่อยากพังไม้หรอกนะจริงๆแล้วอะ ไปฉายมา ไปฉายมา เนี่ยผมกดค้างไม่ได้อะมันต้องกดแบบใกล้ๆอะแบบตีทีเดียวอะอะไรเงี้ย หลบกันไปทุกคนเลยนะ กดค้างไม่ได้เลยเมาส์เรา มีเรื่องกับเราอย่างเดียวเลย ค้าง โอเคกดค้างได้ละผมต้องคลิกแรงๆเลยแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้โยนเมาส์ทิ้งเลยถ้าเมาส์มาถึงอ่ะ <laughs> อันนี้โยนทิ้งเลย เสร็จไปแล้ว2เครื่องครับผมแขวน เอ้าไม่ใช่คนนั้นเนี่ย นี่เซเบอร์วอร์ดนี่ ไม่ใช่เป้าหมายเรานะเป้าหมายเราอยู่แถวๆนี้แหละ แขวนจ้า พุ่งตี พุ่งแล้วตี แม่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 จริงครับป้าเขียวไม่ไหวแล้วอ่ะ เมาส์ผมมันจะขีดอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าใช้ชีวิตมาถึงนี้ได้ไงผมลองไปดูแล้วผมใช้มา1 ปี นี่คือเวลาที่ถูกต้อง ไปฉายเธอไม่ใช้หรือ ไหนคือเป้าหมายเราอยู่ไหนเนี่ยประเด็นอะ ผมหาเป้าหมายไม่เจออะ เดโมบอร์ดเขาตายแล้วนะถ้าผมซ้ำเมื่อกี้ ไม่อยากเอาเลย ไงเจอแล้วเป้าหมายเรา หนึ่งทีโอ๊บ หนึ่งทีจ้ะ พุ่งไปไหนวะเรา กระโดดพุ่งใส่เราเลยเหรอเธอเกินไปไหมลาล่าคอป เฮ้ย พุ่งไปไหนของเราวะเนี่ย ทางบุญก่อนแล้วกัน ปวดเอาเรื่องอยู่นะ ตี ตีเลยเธอ มาถอนเสาเราได้ไง หืม มาถอนเสาเราก็ขึ้นเสาไป ตีเลยละกันละละครอปฮะ แล้วส่งเครื่องแล้วอะ ได้เรื่องหรือเปล่า แฟนครับผม เอาแม่คนถอนเสาใช่ไหมสรุป ทางไม้ก่อนละกัน เราก็ยัดทุกแผ่นเลยนะ นี่ง้างไม่ออก ดึงหลังมา ง้างตีมันไม่ออกอ่ะ มันตีเร็วเฉยเลย เพื่อนแท้ตลอดไปได้ใช้ไหม มีไม้อยู่แฮะ อุ้ย กดตีง้างไม่ออกอีกแล้วนะเมื่อกี้ ผมจะง้างแล้วก็หน้าไถพื้นไปมันไม่ไถให้ หลบมันเก่งแท้แล้ว ไปฉายในมือเธอไว้ทำอะไรครับเซโบ พังไม้ทุกแผ่น มันเล่นมันตรงที่เวลาพังไม้นี่แหละตอนนี้ มาทำอะไรแล้ว มาแจกเจ็บหรือ ตี อุ้ย ไม่โดน พังไม้ก่อนจ้ะ หนึ่งทีครับเซเวอร์วอร์ด เครื่องเสร็จไปแล้ว วิ่งเพลิน ผม <laughs> ตายยากด้วย ประเด็นคือเมาส์ผมมันคลิกค้างไม่ได้เนี่ยแหละ คลิกค้างแล้วมันตีไปเลย แต่เขาก็ตายยากมากเลยเมื่อกี้ ก็มีข้อดีของมันอยู่ เฮ้ยผมได้ยินเสียงเขาเข้าตู้นะ กระโดดเข้าตู้เลยเหรอเธอ เกินไปไหมอะ เกินไปเป้า แฟนจ้า เฮ้ย ไม่ถึง <laughs> น้ำมันหมดก่อน ไม่ถึงก้อนหิน ก็ออกแล้วเขาไม่ช่วยเพื่อนหรอก เขาไม่ช่วยเพื่อนหรอก พังไม้ไป อ๋อ จนเซอร์เดาทางไม่ถูก <laughs> ปิดท่อครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย